สวัสดีครับพวกเราทุกคน วันนี้ผมขอคุยกับพวกเราในเรื่องที่มีความสำคัญมาก และเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนในชีวิตการทำงานนะครับ ทั้งคนที่เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชา และคนที่เป็นลูกน้อง เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา เรื่องที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราในวันนี้คือเรื่องการสั่งงานและการมอบหมายงานนะครับ เป็นทักษะในการสื่อสารที่สำคัญของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา และคนที่เป็นลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำเทคนิคศิลปะในการสั่งงานและการมอบหมายงานที่มีประสิทธิผลที่ใช้แล้วได้ผลในการทำงานนะครับ โดยจะใช้เวลาคุยกับพวกเราประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ พวกเราครับในชีวิตการทำงานประจำวันของคนที่เป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องมีการสั่งงาน มีการมอบหมายงาน ให้ลูกน้องไปทำงาน ให้บรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็คือเมื่อสั่งงานไปแล้วเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เข้าใจ ปฏิบัติไม่ถูกหรือเข้าใจไม่ตรงกับที่ผู้บังคับบัญชาต้องการนะครับ จึงทำให้เกิดความผิดพลาดในการทำงาน และไม่สามารถทำงานได้บรรลุผลตามเป้าหมาย ก่อนอื่นผมจะขอให้พวกเราเนี่ยมาทำความเข้าใจความหมายของการสั่งงานและการมอบหมายงานกันก่อน และดูว่าการสั่งงานกับการมอบหมายงานเนี่ยมันมีความหมายเหมือนกัน หรือว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พวกเราครับ ความหมายของการสั่งงานและการมอบหมายงานเป็นอย่างไร <coughs> มาดูความหมายของการสั่งงานก่อนนะครับ พวกเราครับ การสั่งงานก็คือการที่หัวหน้างานได้ใช้ความสามารถในการสื่อข้อความ ในการสร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้อง เพื่อให้ลูกน้องเกิดความรู้ความเข้าใจว่าจะต้องทำอะไร ทำอย่างไร ทำในเวลาใด และอยากทำตามเพื่อให้เกิดผลทางปฏิบัติที่ถูกต้อง และได้ผลงานตามวัตถุประสงค์นะครับ เวลาที่เราสั่งงานเนี่ยนะครับ หัวหน้าหลายคนก็สั่งตามสไตล์ตัวเอง อาจจะไม่รู้ว่าวิธีการที่เราใช้อยู่เนี่ยมันถูกหรือมันหรือมันผิดนะฮะ แต่ก็สั่งอย่างเงี้ยเป็นประจำนะ วันนี้จะได้มีโอกาสทบทวนตัวเองว่าวิธีการที่ท่านเคยใช้ในการสั่งงานและการมอบหมายงานอยู่เนี่ยต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างให้มันดีขึ้นให้มันถูกต้องมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูความหมายของการมอบหมายงานบ้าง การมอบหมายงานกับการสั่งงานนั้นความหมายต่างกันนะครับ การมอบหมายงานนั้นก็คือการที่หัวหน้านะครับได้แบ่งภาระงานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่เนี่ยและอำนาจการตัดสินใจส่วนหนึ่งของตนเองเนี่ยให้ลูกน้องไปปฏิบัติงานแทนตนนะครับ เพราะตนเองอาจจะมีงานเยอะปริมาณงานอาจจะมากอาจจะทำคนเดียวไม่ไหว ก็เลยต้องการคนช่วย ก็เลยให้ลูกน้องมารับมารับงานนี้ไปช่วยทำนะครับ เพื่อให้งานสำเร็จตามกำหนดตามวัตถุประสงค์ หรือตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติก็ต้องต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ พวกเราทราบไหมว่าการสั่งงานกับการมอบหมายงานนั้น มันมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าการสั่งงานกับการมอบหมายงานแตกต่างกันอย่างไร โดยละเอียดให้พวกเราเข้าใจนะครับ ความแตกต่างระหว่างการสั่งงานและการมอบหมายงานนะครับ มาดูการสั่งงานก่อน ถ้าเรียกว่าการสั่งงานเนี่ยนะครับ ถ้าเรียกว่าการสั่งงานเนี่ยนะครับ ข้อแรกก็คือเป็นงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของลูกน้องนะครับ ตรงตามใบพรรณนาหน้าที่งานหรือ job description นะครับ คือในตำแหน่งนั้นเนี่ย job description เขียนว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ต้องทำหน้าที่อะไร แล้วหัวหน้างานเป็นคนไปสั่งว่าคุณต้องทำงานนี้ก่อน ทำงานนี้หลัง ให้ทำอย่างไร จะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะ ต้องติดต่อกับใครนะ ต้องเสร็จเมื่อไหร่ ต้องการผลลัพธ์อย่างไร อันนี้เรียกว่าเป็นงานในความรับผิดชอบโดยตรงของคนที่อยู่ในตำแหน่งนั้น หัวหน้างานก็ไปสั่งได้นะฮะ มันเป็นงานของลูกน้องที่อยู่ในตำแหน่งนั้น ไม่ใช่งานของหัวหน้านะ แต่หัวหน้าเป็นคนที่ไปบอกลูกน้องว่าให้เริ่มทำงานอะไรก่อนอะไรหลัง จะเริ่มอย่างไร จะทำเมื่อไหร่ ต้องติดต่อกับใคร ต้องการผลลัพธ์อย่างไรนะครับ อันนี้เรียกว่าการสั่ง ซึ่งหัวหน้าทุกคนเนี่ยมี authority หรือมีอำนาจในการสั่งงานอยู่แล้วนะครับ ข้อสอง การสั่งงานหมายความว่าถ้าทำแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้น ลูกน้องจะรับผิดชอบมากกว่าหัวหน้า เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นงานในความรับผิดชอบโดยตรงของลูกน้องในตำแหน่งนั้น ตาม job description หรือตามใบพรรณนาหน้าที่งาน แน่นอนหัวหน้าปฏิเสธความรับผิดชอบด้วยไม่ได้ แต่ลูกน้องรับผิดชอบมากกว่า เพราะมันเป็นงานโดยตรงของลูกน้องครับ และข้อสามเนี่ยก็คือไม่ต้องมอบอำนาจการตัดสินใจให้ลูกน้อง กรณีที่เป็นการสั่งงานนะครับ ก็คืออาจจะบอกได้ว่าลูกน้องมีอำนาจแค่ไหนในการสั่งตามที่บริษัทกำหนดนะครับ แต่ไม่ต้องมอบอำนาจที่หัวหน้ามีให้กับลูกน้อง เพราะมันเป็นงานที่ลูกน้องต้องรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว มันเป็นงานโดยตรงของลูกน้อง อันนี้เราเรียกว่าการสั่ง แต่การมอบหมายงานนั้นแตกต่างจากการสั่งงานนะครับ การมอบหมายงานนั้นข้อแรกก็คือเป็นงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้า ที่ต้องการคนมาช่วยทำ เพราะอาจจะมีปริมาณงานเยอะทำไม่ทันนะครับ ต้องการให้ลูกน้องมาช่วยแบ่งเบาภาระไปบางส่วน มันเป็นงานของหัวหน้างานที่มอบให้ลูกน้องมาช่วยทำ มันไม่ใช่งานของลูกน้องนะครับ แต่มันไม่ใช่งานของลูกน้องตาม job description หรือตามใบพรรณนาหน้าที่งาน แต่มันเป็นงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้า การมอบหมายงานข้อที่สองก็คือว่าถ้าหากมอบให้ลูกน้องไปทำแล้ว เกิดความผิดพลาดขึ้นมา หัวหน้าต้องรับผิดชอบมากกว่าลูกน้อง ทำไมต้องรับผิดชอบมากกว่า หัวหน้าบางคนก็เถียงว่า ก็ผมมอบให้เขาไปทำแล้วอะครับ ผมไม่ได้ทำ ผมมอบไปแล้ว ถ้ามันผิดพลาดลูกน้องก็ต้องรับผิดชอบไป จริงๆแล้วไม่ถูกครับ หัวหน้าต้องรับผิดชอบมากกว่า ถึงจะมอบให้ลูกน้องไปทำ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นงานของหัวหน้าไงครับ มันเป็นงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้างาน ถึงแม้จะมอบให้ลูกน้องไปทำ แล้วเกิดความผิดพลาด หัวหน้าต้องรับผิดชอบมากกว่าลูกน้องนะฮะ มันไม่เหมือนการสั่งงานที่ลูกน้องรับผิดชอบมากกว่าหัวหน้านะฮะ และอีกข้อหนึ่งครับ อีกข้อหนึ่ง ข้อสามก็คือว่า จะต้องมีการมอบอำนาจการตัดสินใจส่วนหนึ่งให้กับลูกน้องด้วย เพราะงานนี้มันเป็นงานของหัวหน้า เวลามอบหมายงานก็ต้องบอกลูกน้องว่าคุณตัดสินใจได้แค่ไหน เช่น ในงบประมาณไม่เกิน สามพัน บาทนะ คุณตัดสินใจไปได้เลย ไม่ต้องมาปรึกษาผม แต่ถ้าเกิน สามพัน คุณต้องมาปรึกษาผมก่อนนะครับ หรือถ้าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนการทำงานนะครับ หรือตัดบางขั้นตอนออก หรือเพิ่มบางขั้นตอนเข้ามา คุณต้องมาปรึกษาผมก่อนนะ นะ คุณอย่าไปตัดสินใจเองนะ ต้องมาคุยกันก่อน อันนี้คือการพูดถึงอำนาจการตัดสินใจที่ลูกน้องมีที่จะทำงานนั้นให้ชัดเจน นี่คือความแตกต่างระหว่างการสั่งงานกับการมอบหมายงานนะครับ คราวนี้มาดูองค์ประกอบที่สำคัญหรือเทคนิคที่สำคัญในการสั่งงานและการมอบหมายงาน เทคนิคแรกก็คือเทคนิคในการสื่อสารครับ เวลาที่เราสั่งงานมอบหมายงานให้ลูกน้องทำเนี่ย เราต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร คืออย่าให้เป็นการสื่อสารแบบทางเดียวหรือ one way communication หัวหน้าบางคนไม่รู้ตัวเองอะว่าตัวเองสั่งงานเป็นสไตล์แบบสื่อสารทางเดียว คือสั่ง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 พูดพูดพูดไป ว่าลูกน้องต้องทำอะไรบ้าง ทำยังไงทำไง พอสั่งเสร็จถามลูกน้องว่า แล้วคุณเข้าใจไหม นึกว่าการถามว่าเข้าใจไหมจะเป็นการสื่อสารสองทาง จริงๆไม่ใช่ครับ เพราะถ้าหัวหน้าถามลูกน้องว่าเข้าใจไหมเนี่ยคำตอบที่จะได้จากลูกน้องก็คือเข้าใจครับ เข้าใจค่ะ นะฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกน้องไม่กล้า ไม่กล้าเปิดเผยว่า ไม่เข้าใจหรือเข้าใจเป็นบางส่วน เพราะฉะนั้นอย่าถามลูกน้องว่าเข้าใจไหม เวลาสั่งงานและกันหรือว่ามอบหมายงานเนี่ย คำถามที่ควรถามลูกน้องก็คือว่าคุณเข้าใจว่าอย่างไร ไหนลองอธิบายกลับมาซิว่าตามที่คุณเข้าใจคุณเข้าใจว่าอย่างไร อย่างนี้จึงจะเป็นการสื่อสารสองทางที่ถูกวิธีนะครับ คือต้องให้เขาอธิบายกลับมาว่าที่เราสั่งไปหรือมอบหมายให้เขาทำเนี่ยเขาเข้าใจว่าอย่างไร ถ้าสมมติว่าเขาเข้าใจ ผิดนะครับ หรือเข้าใจเป็นบางส่วนก็อย่าไปเพิ่งไปตำหนิเขาอย่าเพิ่งไปว่าเขาว่าคุณไม่ได้ฟังหรือไง แต่ให้พูดว่าให้พูดว่าเออเอาละครับ คุณเข้าใจส่วนหนึ่งแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะขออธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรืออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ให้คุณเข้าใจมากขึ้นนะครับ คือต้องรักษาขวัญกำลังใจลูกน้อง หรือคนที่รับคำสั่งจากเรา ให้เขามีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับ เพราะ perception หรือการรับรู้แต่ละคนจะไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยเราสั่งทีเดียวเข้าใจหมดเลย แต่คนแบบนี้จะมีน้อย คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะต้องสั่งสองครั้งสามครั้ง มอบหมายสองครั้งสามครั้ง กว่าเขาจะเข้าใจทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นคนสั่งหรือคนมอบหมายเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนอย่าโมโห หรืออย่าไปดุเขาทำให้เขาเสียขวัญกำลังใจ นะครับ ถ้าเขายังไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดหรือเข้าใจบางส่วน แล้วก็อธิบายซ้ำอีกทีนึง แล้วก็ให้เขาอธิบายกลับมา จนเรามั่นใจว่าเขาเข้าใจเต็มร้อยแล้ว เราก็จะสบายใจว่าเขาจะทำได้อย่างถูกต้องนะครับ คราวนี้มาดูข้อสองคือเนื้อหาของคำสั่ง ข้อสองเนื้อหาของคำสั่ง เนื้อหาของคำสั่งเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ข้อสองเนี่ยเนื้อหาของคำสั่ง มีความสำคัญตรงที่ว่า เราจะต้องให้มีความครบถ้วนในเนื้อหา เวลาที่เราสั่งงานเนี่ยหัวหน้างานทุกคนควรจะมีการทบทวนเรื่อง ห้า ดับเบิลยู สอง เอช ห้า ดับเบิลยู คือมี W ห้า ตัวและ สอง H นะครับ ก็คือว่าจะให้ใครทำอะไรทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ทำอย่างไร นะครับ และมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ H สองตัวก็คือ how กับ how much how ก็คือทำอย่างไร how much ก็คือมีค่าใช้จ่ายหรือมีต้นทุนเท่าไหร่ ส่วน ห้า ดับเบิลยู นั้นก็คือ who what where when แล้วก็ why นะครับ จะให้ใครทำอะไรทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ทำอย่างไร และทำไมต้องทำงานนี้ งานนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ คนที่รับคำสั่งจากเราเนี่ยจะทำงานอย่างทุ่มเทด้วยความตั้งใจทั้งต่อหน้าเราและลับหลังเราเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจว่างานนั้นมีความสำคัญ สำคัญต่อเขาอย่างไร ต่อหน่วยงานอย่างไร และต่อบริษัทอย่างไร เมื่อเขาตระหนักในความสำคัญของงานแล้ว เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาสำคัญด้วย เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนทำงานนั้นตามที่เรามอบหมาย เมื่อเขารู้สึกว่างานที่เขาทำสำคัญ ตัวเขาสำคัญ เขาจะเกิดคอมมิตเมนต์หรือหรือความทุ่มเทให้กับงาน โดยอัตโนมัติอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสั่งแต่ขั้นตอนการทำอย่างเดียว เวลาหัวหน้างานสั่งงานลูกน้องเนี่ยอย่าไปเน้นว่าเออต้องทำอย่างนี้นะขั้นที่หนึ่งต้องทำแบบนี้ขั้นที่สองทำนี้แต่ต้องพูดถึงความสำคัญของงานนั้นก่อน ว่างานที่ผมสั่งหรือมอบหมายให้คุณทำเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างต่อหน่วยงานเราต่อตัวคุณและต่อบริษัทหรือต่อลูกค้าอย่างไร ให้เขาเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปบอกว่าเออมันมีกี่ขั้นตอนมีขั้นตอนอะไรบ้างขั้นที่หนึ่งคุณต้องทำอะไร ขั้นที่สองคุณต้องทำอะไรและทำอย่างไร แล้วก็ให้เขาทวนกลับมาตามที่เขาเข้าใจนะครับ ต่อไปเรื่องภาวะผู้นำและการสร้างแรงจูงใจ นะครับ เวลาเราสั่งงานแล้วการแล้วเรามอบหมายงานเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าหัวหน้ามีอำนาจในการสั่งงานลูกน้องอยู่แล้ว จะสั่งยังไงก็ได้ วิธีคิดแบบนี้ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เรา อาจจะมองไม่เห็นเนี่ยหรือเรามองข้ามไปก็คือทำยังไงให้เขาเต็มใจที่จะทำตามที่เราสั่งอะ ทำยังไงให้เขาทำทั้งต่อหน้าเราและลับหลังเรา ด้วยความทุ่มเท อย่างเต็มที่อ่าอันเนี้ยเราจะต้องอาศัยอะไรครับ อาศัยแรงจูงใจ อาศัยความเป็นความเป็นผู้นำ leadership ในการสั่งงานและการมอบหมายงานด้วยนะครับ ผมอยากจะเล่าเคสเคสหนึ่งตัวอย่างหนึ่งจากประสบการณ์จริงที่ผมเคยเป็นผู้บริหารมาก่อน คือผมเคยมีเลขาคนหนึ่งนะฮะเลขานุการนะ คนหนึ่งนะครับ สมัยที่ผมทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เลขานุการคนนี้เขาก็ ทำงานดี เป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนและเก็บความลับได้ ซึ่งผมได้มอบหมายเขาพิมพ์งานในเรื่องของการปรับตำแหน่ง แล้วก็ปรับเงินเดือนเป็นประจำ เพราะตอนนั้นผมรับผิดชอบงาน เอช อาร์ ทั้งหมดของบริษัทนะครับ คราวนี้ผมผมก็มอบหมายงานนี้ให้เขาทำมาหลายปีติดต่อกันแล้วล่ะ มีอยู่วันหนึ่งครับ วันนั้นตอนเช้าประมาณสักเก้าโมงเช้าเขาก็มาบอกผมว่า วันนี้เขาจะกลับบ้านเร็วหน่อยนะ เพราะแฟนเขาจะมารับเขาแฟนเขาอยู่ต่างจังหวัด จะมารับเขาตอนห้าโมงเย็น และเขาขอไปเลยนะ คือคือเลิกงานห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็เขาขอไปเลย ปกติเขาจะอยู่ถึงหกโมงแต่วันนั้นเขาขอออกเลย พอเลิกปุ๊บขอไปเลย เพราะเขามีธุระที่ต้องไปกับแฟนเขา ผมก็อนุญาตไปตอนเก้าโมงเช้าแต่พอสิบโมงเช้าเนี่ย เจ้านายผมก็เรียกผมเข้าไป เข้าไปสั่งงานเรื่องหนึ่ง บอกเนี่ย ตอนเนี้ยนายใหญ่คือกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ย กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศวันจันทร์นี้ละ แต่วันที่ไปคุยกับหัวหน้าผมหรือเจ้านายผมเป็นวันศุกร์นะ คราวนี้หัวหัวหน้าผมก็บอกว่า เออ มันมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่จะต้องรีบให้เจ้านายหรือกรรมการผู้จัดการใหญ่เซ็น เช้าวันจันทร์ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศ มันก็คือเรื่องของการปรับตำแหน่ง แล้วก็ปรับเงินเดือน ของบุคลากรที่เป็นระดับหัวหน้าทั้งหมด ทั้งหัวหน้าระดับต้นแล้วก็หัวหน้าระดับกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องเอางานเนี่ยไปให้เลขานุการของผมเนี่ยพิมพ์ คราวนี้ปกติเวลาพิมพ์เรื่องนี้จะต้องพิมพ์หลังเลิกงาน เพราะอะไรครับ เพราะมันเงียบคนกลับบ้านหมดแล้ว นะครับ แล้วไม่มีใครมารบกวน เพราะเรื่องนี้เป็น confidential หรือเป็นความลับ นะ เพราะให้ใครรู้ไม่ได้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาพิมพ์ในห้องทำงานผมนั่นแหละ พิมพ์ในห้องทำงานผม แต่ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้าเลขานุการผมเข้ามาขอลากลับไป ตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นแล้วผมก็อนุญาตไปแล้ว ปัญหาคือผมจะทำยังไง เพราะงานนี้ต้องพิมพ์วันนี้ เย็นเนี้ยหลังจากเลิกงาน เย็นนี้ก็คือวันศุกร์ ทำยังไงต้องพิมพ์ให้เสร็จ ผมดูแล้วมันต้องใช้เวลาพิมพ์ประมาณสักสองชั่วโมงอะ กว่าจะเสร็จ นะครับ คราวนี้พอผมเดินออกมาจาก จากห้องของหัวหน้าผมเนี่ย ผมก็คิดว่า แล้วผมจะคุยกับเลขาผมยังไง เพราะเขาเป็นคนเดียวที่พิมพ์เรื่องนี้ ผมก็เลยเชิญเลขาผมเข้ามาในห้องผม แล้วผม ผมก็บอกเขาว่า เออ สมมุติผมจะเรียกชื่อเขาว่าแหม่มนะฮะ เป็นชื่อสมมุตินะฮะ ผมก็บอกว่า เออ แหม่ม เออ วันนี้แฟนจะมารับใช่ไหม แหม่มก็บอกว่า ใช่ แฟนหนูจะมารับ ตอนห้าโมงเย็นนัดกันไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปธุระด้วยกัน ผมก็บอกว่าดีละ แฟนคุณเนี่ย ก็ลงมากรุงเทพไม่บ่อยนะ ผมก็เข้าใจคุณ ผมอนุญาตให้คุณไปนะ ผมก็ย้ำอีกที เมื่อเช้าก็อนุญาตไปทีแล้ว ตอนนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมอยากจะปรึกษาคุณนิดหนึ่งอ่ะ ผมมีเรื่องปรึกษาคุณนิดหนึ่ง คือเมื่อกี้ หัวหน้าผมเรียกผมเข้าไป บอกว่าจะมี งานให้พิมพ์เรื่องการปรับเงินเดือนและปรับตำแหน่ง คนที่เป็นหัวหน้างานระดับต้นกับระดับกลางนะฮะ ซึ่งจะต้องให้ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยเซ็น เช้าวันจันทร์ เพราะบ่ายวันจันทร์เนี่ยท่านจะขึ้นเครื่องไปต่างประเทศแล้ว ต้องให้ท่านเซ็นเช้าวันจันทร์ คราวนี้ ปกติแล้วงานเนี่ยผมให้แหม่มพิมพ์คนเดียว ผมไม่เคยให้คนอื่นพิมพ์เลย แล้วต้องพิมพ์หลังเลิกงานเพื่อให้คนอื่นกลับบ้านไปก่อน เพราะมันเป็นความลับนะฮะ แล้วก็พิมพ์ในห้องทำงานผมเอง คราวนี้แหม่มช่วย ช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าผมควรจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้ แล้วผมก็จ้องหน้าเขาแล้วผมก็เงียบนะ ผมก็นิ่ง ใช้ความนิ่งให้เป็นประโยชน์ สักพักหนึ่งแหม่มก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะอยู่พิมพ์ให้เอง เดี๋ยวหนูจะอยู่พิมพ์ให้เอง ผมก็บอกว่าเออถ้าแหม่มจะอยู่พิมพ์ให้แล้วมันจะเสียธุระแหม่มไหม แหม่มก็บอกไม่เป็นไรก็ไปช้าหน่อยก็ได้นะครับ ตกลงแหม่มอาสาที่จะอยู่พิมพ์งานนี้ให้ผมนะฮะ ซึ่งจะต้องพิมพ์ประมาณสองชั่วโมงก็คือกว่าจะเสร็จก็คงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ คราวนี้วิธีการผมก็คือว่าผมก็เลยบอกแหม่มไปว่าเอาอย่างนี้ดีไหมแหม่มเดี๋ยวพอแฟน แหม่มมาถึงแล้วเนี่ยผมจะลงไปต้อนรับเขาพาเขาขึ้นมาที่ห้องนี้แล้วหากาแฟให้เขาดื่มหาของว่างให้เขาทาน แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์มาให้เขาอ่านแล้วผมนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุยกับเขาระหว่างที่แหม่มพิมพ์ แหม่มก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะลงไปพาแฟนขึ้นมาเอง นะ อ่ะก็ตกลงกันตามนั้นผมก็อยู่นะฮะระหว่างที่แหม่มพิมพ์งานนี้ผมก็นั่งอยู่นั่งคุยกับแฟนเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จประมาณทุ่มกว่าเสร็จแหม่มพิมพ์เสร็จแล้วแหม่มก็ไปธุระกับแฟนต่อ นี่นะครับคือวิธีการสั่งงานและการมอบหมายงานแล้วโดยใช้โดยใช้อะไรครับภาวะผู้นำและการสร้างแรงจูงใจ พวกเรามาดูว่าการสร้างแรงจูงใจหรือภาวะผู้นำอยู่ตรงไหนนะครับในเคสที่ผมเล่าให้ฟังนี้ นะครับ มาดูเรื่องเอ่อ ภาวะผู้นำก่อน ภาวะผู้นำก็คือว่าเรื่องนี้เป็นงานสำคัญเวลาที่สั่งลูกน้องแล้วเนี่ยผมอยู่ด้วย คือผมไม่ได้กลับบ้านก่อนนะ สองชั่วโมงนั้นที่แหม่มนั่งพิมพ์เรื่องนี้อยู่เนี่ยผมอยู่ แต่แต่นั่งคุยกับแฟนเขานะฮะและให้เขาพิมพ์ในห้องทำงานผมผมก็อยู่จนทุ่มกว่าจนเขาพิมพ์เสร็จ อันนี้คือภาวะผู้นำคือเวลาที่เรา มอบหมายงานหรือสั่งงานที่สำคัญให้ลูกน้องทำเนี่ย เราจะต้องไปคลุกคลี ทำด้วยอยู่กับเขาด้วยนี่เรียกว่าภาวะผู้นำไม่ใช่เราสั่งแล้วเรากลับบ้านแล้วก็ทำอยู่คนเดียวนะ ส่วนการสร้างแรงจูงใจคืออะไรครับการสร้างแรงจูงใจคือผมได้พูดกับแหม่มว่างานเนี้ยผมไม่เคยให้คนอื่นทำเลยผมให้แหม่มทำคนเดียวมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นความลับของบริษัท นะครับอันนี้คือการสร้างแรงจูงใจและผมบอกว่าผมจะอยู่คุยกับแฟนเขาให้ นะครับเป็นเพื่อนแฟนเขาระหว่างที่แฟนเขานั่งรอ หาเครื่องดื่มมาให้ดื่มหาอาหารว่างมาให้ทานหาหนังสือพิมพ์มาให้อ่านและนั่งคุยด้วยอยู่เป็นเพื่อนเขาอันนี้ก็เป็นวิธีที่สร้างแรงจูงใจที่ที่ทำให้แหม่มอยากอยากจะทำนะฮะอยากจะทำงานนี้ให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งงานมอบหมายงานเนี่ยนะครับ เราต้องอาศัยเรื่อง ความเป็นผู้นำเนี่ยและการสร้างแรงจูงใจควบคู่ไปด้วย อย่าคิดว่าเรามีอำนาจสั่งแล้วเราจะสั่งอย่างไรก็ได้นะไม่จริงนะครับ ต้องประกอบกัน โดยใช้ authority หรืออำนาจที่เรามีใช้ภาวะผู้นำใช้การสร้างแรงจูงใจควบคู่กันไปนะครับ ต่อไปก็คืออุปกรณ์หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ คือข้อสี่เนี่ยหมายความว่าเวลาที่เราสั่งงานหรือเรามอบหมายงานเนี่ยถ้ามันมีอุปกรณ์หรือมีเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยคนสั่งจะต้องเตรียมให้พร้อม คนมอบหมายจะต้องเตรียมให้พร้อม และต้องอธิบายว่าอุปกรณ์นี้ใช้ยังไง ยกเว้นเขารู้อยู่แล้วนะครับอันนี้อันนี้จะต้องเตรียมด้วยนะครับ ห้า ในด้านของผู้รับสาร ในด้านของผู้รับสารเนี่ยก็ควรจะมีการจดบันทึกบ้าง ไม่ใช่ฟังอย่างเดียว คือเวลาที่เราเรียกลูกน้องมาสั่งงานหรือมอบหมายงานเนี่ยต้องให้เขาเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเข้ามาด้วย และให้เขาจดบันทึกเวลาที่เราสั่งงานหรือเรามอบหมายงาน ว่าเราต้องการให้เขาทำอะไร ทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรนะครับ แล้วเมื่อเขาจดเสร็จเขาจะต้องทวนกลับมาว่าเขาเข้าใจว่าอย่างไรนะครับ ต่อไปก็คือข้อหกนะครับ การประเมินสถานการณ์ในขณะสั่ง หมายความว่าระหว่างที่เราสั่งเนี่ยเราต้องดูสีหน้าดู body language หรือภาษากายของลูกน้อง เช่น เวลาที่เราพูดกับลูกน้องเนี่ยลูกน้องสบตาเราไหมอ่าเขายิ้มไหมหรือเขาส่ายหน้า หรือเขาก้มอย่างเดียวนะครับ หรือเขาขมวดคิ้วอ่าถ้าเขาส่ายหน้าเขาขมวดคิ้วเขาก้มหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันแปลว่าเป็นสัญญาณที่ผิดปกติ เป็นสัญญาณที่ไม่ดี เขาไม่ยอมสบตาเราเนี่ยอันนี้คือภาษากาย เขาอาจจะไม่ยอมรับ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ เขาอาจจะไม่เห็นด้วย เราก็ต้องหยุดก่อน แล้วเราก็ถามเขาว่าเขาคิดว่าเป็นยังไงนะฮะ เขาเข้าใจไหมเข้าใจว่าอย่างไร หรือเขาอยากจะให้เราปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมนะ หรือเขารู้สึกว่ามันติดขัดตรงไหนหรือเปล่า แล้วต้องถามอ่ะ เราต้องถามอ่ะ อันนี้คือการประเมินสถานการณ์ในขณะที่เราสั่งงานหรือมอบหมายงานเขานะครับ แล้วเราก็ควรจะมีโอกาส เปิดโอกาสให้เขาถามเราว่าเออถ้าสงสัยตรงไหนระหว่างที่พี่สั่งหรือมอบหมายงาน คุณก็ถามได้นะ สอบถามได้เลย ยินดีตอบให้นะ คืออย่าเก็บความสงสัยหรือความไม่เข้าใจไว้ให้ถามได้เลยทันทีนะฮะ และสุดท้ายข้อเจ็ดนะครับ ก็คือต้องมีการติดตามผล คือเวลาที่เราสั่งไปแล้วเนี่ย มอบหมายงานไปแล้วเนี่ย อย่าไปคิดว่าเออเขาคงทำได้ เพราะเขาทวนกลับมาได้ถูกต้องทั้งหมด แสดงว่าเขาเข้าใจแล้ว เราไม่ต้องติดตามผลไม่จริงครับเพราะเวลาที่เขาไปทำเนี่ยมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เขากับเราคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิด เขาอาจจะแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมการติดตามผลเนี่ยเราก็ต้องทำให้ถูก ไม่ใช่ไปการไปจับผิดเขา ไม่ใช่บอกเสร็จหรือยัง เอาทำไมยังไม่เสร็จสักทีอ่ะ มัวทำอะไรอยู่ ไอ้อย่างนั้นเป็นการจับผิดละ แต่การติดตามผลที่ดีก็คือว่าทำไปถึงไหนแล้วครับ เรื่องนี้มีอะไรให้พี่ช่วยไหม จะให้พี่ช่วยเรื่องอะไรก็บอกได้นะ อย่างเงี้ยคือการแสดงความห่วงใยไต่ถามว่างานไปถึงไหนแล้ว และควรจะลงไปดูเขาบ้าง โดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าว่าเขาทำไปถึงไหนนะ เพราะบางทีเนี่ยเราไม่เคยลงไปดูเลย เราสั่งเรามอบหมายงานแล้วเราปล่อยเขาเลย เราไม่เคยลงไปดูเลยว่าเขาติดขัดตรงไหน เขามีปัญหาอะไรนะฮะ เราได้แต่บอก อ้าว มีอะไร มีปัญหาอะไรคุณก็โทรมารายงานผมกันละกัน ไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่การติดตามผลนะ การติดตามผลหมายว่าเราต้องลงไปดูบ้าง ว่าเขาทำงานอย่างไร ลงไปหาเขาบ้าง หรือไปช่วยเขาทำงานบ้าง นี่เป็นเป็นการติดตามผลที่ดีนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้อธิบายถึงเทคนิคการสั่งงานและการมอบหมายงานมาก็พอสมควรแล้วนะครับ ผมหวังว่าข้อมูลทั้งหมดในเวลาอันไม่นานนักเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่เป็นหัวหน้า และเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในการสั่งงานและการมอบหมายงานนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านเป็นผู้สั่งงานเป็นผู้มอบหมายงานที่ประสบความสำเร็จ คือเมื่อสั่งงานและมอบหมายงานไปแล้วเนี่ยลูกน้องของท่านเต็มใจทำตาม อยากจะทำตามเข้าใจในเนื้อหาที่ท่านพูด และสามารถทำงานได้บรรลุตามเป้าหมายทุกๆงานไปนะครับ ขอให้หัวหน้างานทุกคนเป็นผู้สื่อสารที่ดีกับลูกน้อง และขอให้ลูกน้องทุกคนเป็นผู้สื่อสารที่ดีกับผู้บังคับบัญชานะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ